สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สอง ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ลงสนามพบกับทีมชาติกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม โดยเกมแรกทีมชาติไทยแพ้มาก่อน โดยแพ้กับ ยู เอ อี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนกาตาร์เสมอกับอียิปต์มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมการแข่งขันเริ่มมาได้แค่ แปด นาที เป็นจังหวะเพรสซิ่งแดนบนของทีมชาติไทย และเป็นเสกสรรลาตีที่ตัดบอลได้ ก่อนที่คณะคำยกส่งบอลต่อให้พันธมิตรประพันธ์ ยิงด้วยซ้ายบอลชนเสาเข้าไปทีมชาติไทยออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จบครึ่งแรกทีมชาติไทยยังนำกาตาร์อยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสี่ เป็นฟรีคิกของทางฝั่งกาตาร์ลาเซนอับดุลนาได้บอลหลุดมาโขกไปติดเซฟผู้รักษาประตูทีมชาติไทย บอลเด้งไปโดนตัวณัฐวุฒิวงศ์สว่างเข้าประตูไปทำให้สกอร์กลับมาเสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบหก เป็นจังหวะเปิดบอลด้านข้างของทีมชาติกาตาร์และเป็นลาเชนอับดุลลาได้โหม่งเต็มๆที่เสาแรกบอลตุงตะข่ายทำให้ทีมชาติกาตาร์ออกนำทีมชาติไทย สอง ประตูต่อหนึ่งและช่วงเวลาที่เหลือไม่สามารถทำประตูเพิ่มกันได้ จบเกมการแข่งขัน ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม แพ้ต่อกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ไป หนึ่ง ประตูต่อสองสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จะลงทำการแข่งขันพบกับทีมชาติโครเอเชีย ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีตามเวลาในประเทศไทย